สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับช่องสยามพระเครื่องอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็กลับมากันใน อี พี คนรักพระสมเด็จนะครับ อี พี ที่ยี่สิบหกกันแล้วนะครับผม ห่างหายกันประมาณ สามสี่ วันนะครับ ห้าวัน อ่า วันนี้ก็คัดพระสมเด็จ มาให้พี่ๆได้เลือกชมกันอีกนะครับ มี อี พี นี้มีทีเด็ดเลยนะครับ มีทั้งปกโพแล้วมีอกคุดนะครับ อ่า นี่ หายากนะครับพี่ๆ นานๆได้ทีนึงนะครับ อ่า นี่นะครับ ช่องทางติดต่อนะพี่ นี่เบอร์โทรไลน์มีเก็บเงินปลายทางนะครับ อ่า ไปชมองค์แรกกันเลยแล้วกันนะครับ นี่ องค์แรกครับ เป็นวัดระฆังนะพี่พิมพ์ปกโพนะ หายากค่อนข้างยากมากนะครับ ค่อนข้างยากมากนะพี่ องค์นี้สวยนะ สมบูรณ์นะพี่นะ ผิวหิ้งเลยนะครับ ผิวหิ้งๆอย่างนี้นะพี่นะ ปกโพนะครับ หายากจริงครับ นานๆผมถึง นานๆได้ทีหนึ่งนะ นานๆได้ทีหนึ่ง โอเค อ่ะเดี๋ยวดูเนื้อกันนะครับ อาจจะมีคราบฝุ่นๆหน่อยๆเนาะ อ่า นี่ครับพี่ แต่พิมพ์ยังค่อนข้างชัดนะ ค่อนข้างชัด ผิวเดิมๆธรรมชาติดีนะครับ นี่ มีแร่เม็ดกรวดเม็ดอะไรต่างๆ เป็นวัดระฆังเนาะพี่ ปกโพองค์นี้เอาแปดร้อยแล้วกันนะครับ รายการที่หนึ่งเนาะ ใครเร็วใครได้นะพี่นะ นานๆออกนะ อ่ะ ต่อไปฐานแซมครับ องค์นี้โอ้โหสมบูรณ์จริงๆนะ มีเม็ดแร่อะไรต่างๆให้เห็นนะเนี่ยพี่ มีเม็ดแร่มีอะไรนะ องค์นี้เป็นวัดระฆังฐานแซมนะครับพี่ อือองค์นี้ เนี่ยครับ มีเม็ดแร่แบบ โอ้โห เนี่ยพี่ ผมนึก นึกชื่อเม็ดแร่อันนี้ไม่ออกนะ เนี่ยเนี่ย มันจะเป็นเม็ดดำๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับพี่ เนื้อจะออกมันๆนะ ออกโซน ออกโซนมันๆนะ ออกโซนแบบน้ำมันนะเนาะ ส่วนผสมมีหลายอย่างนะครับ พระสมเด็จของ สมเด็จโตเนาะ มีน้ำมันตังอิ้ว มีข้าวเหนียวข้าวเจ้าอะไรเยอะนะครับ ชานหมากอะไร มีหมดใส่หลายอย่างเลยนะครับ โอ้โห นี่พี่ ดูมีเม็ดแร่ชัดเลย องค์นี้นะพี่ เอาหนึ่งพันแล้วกันนะครับ รายการที่สองนะ ไปกันเร็วๆเลย รายการที่สามครับพี่ องค์นี้ เหมือนของอาจารย์พจน์เลยนะ องค์นี้นะเป็นฐานไอ้เส้นได้นะพี่อ่าบางขุนพรหมนะครับพิมพ์เส้นได้นะ เป็นกุเก่านะพี่องค์นี้เป็นกุเก่านะ เพราะว่าจะมีคราบกุแค่บางๆนะบางๆ กุเก่าก็คือมีการลักลอบ ขุดลักขโมยออกมานะ ในสมัยก่อนนะครับในบันทึกเนาะ เขาเรียกว่ากุเก่านะ ส่วนกุใหม่ก็จะเป็นที่วัดทางวัดนี่เปิดกุออกมาเองนะครับ ก็จะมีคราบกุเยอะกว่านะแน่นแน่นเลยนะครับกว่าอะไรกว่านะครับ อ่านี่ บางขุนพรหมเส้นได้องค์นี้สวยครับสวยมีคราบกุบางๆครับมีคราบกุบางๆ มีคราบกุบางๆนะพี่นะองค์นี้ พิมพ์สวยครับสวยเลย เส้นได้องค์นี้เอาเก้าร้อยนะพี่รายการที่สามนะ อ่ารายการที่สี่ครับ เป็นอ่าวัดเกตนะหกชั้นนะพี่หกชั้นอกตัน อ่าองค์นี้สภาพแบบใช้มาหน่อยนะใช้มาหน่อยนะพี่อ่า เนี่ยครับ อ่าดูรอบๆกันก่อน ตรงนี้สภาพใช้ใช้นิดนึงนะ ลองดูเนื้อกันนะครับพี่ อ่าเนี่ยอันนี้คราบเหงื่อนะ เป็นคราบเหงื่อนะพี่อย่างนี้นะ เนี่ย เราก็จะดำไว้กับเนื้อพระอย่างเงี้ยนะครับ คราบเหงื่อคราบมือจับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าหกชั้นอกตันองค์นี้เอาแปดร้อยละกันพี่รายการที่สี่ครับ นี่ต่อไปรายการที่ห้านะโหเพิ่งได้ ผมเพิ่งได้องค์แรกนะถ้าจำไม่ผิดนะเป็นอ่า บางขุนพรหมครับพิมพ์อกคุดนะครับอกคุดนะบางขุนพรหมนะพี่ บางขุนพรหมอกคุดนะ อ่า อกคุดอกคุดครับ เพิ่งเคยได้ครั้งแรกนะพี่นะองค์นี้ มีคราบฝุ่นคราบอะไรนะพี่ เนี่ยครับส่องให้ดูกันชัดๆอ่าไม่มีกักครับ ตรงปกแน่นอนครับ นี่ อกคุดนะพี่องค์นี้เพิ่งเคยได้นะ พี่พี่ท่านใดยังไม่มีนะผมเอาแปดร้อยแล้วกันนะรายการที่ห้านะครับ ต่อไปรายการที่หกครับนี่ได้มาอีกแล้วหนึ่งองค์อันนี้เป็นกุวัดกัลยานะครับกุวัดกัลยานะจะมีบิ่นตรงมุมนิดนึงนะครับนะ จะมีบิ่นตรงมุมนิดนึงนะเป็นกุวัดกัลยานะ อ่าเนี่ย พระเนี่ยจะเกาะ จะซ้อนๆกันนะอันนี้เป็นการแกะออกมานะเนี่ยเนี่ยเขาจะวางแบบซ้อนๆมันแล้วมันติดกันนะครับกุวัดกัลยานะครับ อ่าองค์นี้กุวัดกัลยานะผมเอาเจ็ดร้อยนะพี่นะ ตรงนี้เอาเจ็ดร้อยนะมีบิ่นตรงมุมนี้นิดนึงนะเนี่ยเก่าครับคาบกุกึกเลยนะครับ อ่าจะมีทองมีลักอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเจอพระแบบนี้นะเป็นวัดกัลยานะครับจะมี แต่กุออกมาพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับ พี่ๆท่านใดยังไม่มีควรจะมีนะ นี่ อ่าผมเอาเจ็ดร้อยนะครับพี่ๆองค์นี้รายการที่หก อ่ารายการที่เจ็ดครับ เป็นหกชั้นอีกหนึ่งองค์นะวัดเกตหกชั้นองค์นี้เป็น หกชั้นอกตลอดนะฮะอันนี้ดูตรงอกนะจะยาวมานะไม่ ไม่มีตันนะอ่า อ่าอันนี้จะอันนี้จะตันนะเนี่ยตรงนี้จะตันนะอันนี้จะไม่มีนะ ก็เป็นหกชั้นอกตลอดตรงนี้ก็สวยๆดีครับผิวสวยๆดีนะ อ่ะมีแตกลายงานะ อ่านี่ครับปูนนะ เนื้อจะเนื้อจะปูนเยอะนะเพราะว่าส่วนผสมของวัดเกตก็ ปูนจะเยอะนิดนึงอ่ามวลสารอาจจะน้อยนิดนึง แต่บางองค์ก็อาจจะมีมวลสารเยอะ อ่าอยู่ที่การคนนะครับคนในน้ำ ปูนนะครับ บางทีส่วนผสมก็ไปกองตรงนั้นตรงนี้นะอ่าบางองค์ก็จะมีบางองค์ก็จะขาวเลยนะครับ อ่า องค์นี้รายการที่เท่าไหร่ครับรายการที่เจ็ดเอาแปดร้อยนะครับพี่อ่า ต่อไปรายการที่แปดนะครับพี่พี่แปดนะ เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับพี่องค์นี้สภาพใช้เนาะ องค์นี้มีเหมือนเป็นยังไงเนี่ย คาบทองหรือคาบลักเนี่ยนะ บางๆนะครับพี่พี่นะ หรือเป็นคาบหมากคาบทองหรือคาบลักอันนี้ไม่แน่ใจนะพี่แต่เป็นวัดระฆังนะ อ่านี่สภาพใช้ใช้หน่อย คราบอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคราบลักผสมทองหรือเปล่ามันบางๆน่าจะใช่นะพี่นะ เก่านะพี่นะดูพื้นเนื้อนะ พื้นเนื้อค่อนข้างเก่านะพี่เก่านะ เนี่ยดูดิความเก่า ความแน่นของผิวนะพี่เนี่ย น่าจะเป็นคราบลักจางๆนะ ผสมทองอะพี่ อ่ะพิมพ์ใหญ่องค์นี้เอาเจ็ดร้อยนะรายการที่แปดครับ ต่อไปรายการที่เก้าครับอ่าอันนี้เป็นบางขุนพรหมนะพี่พิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ครับผม ตรงนี้จะแบบว่าแก่ปูนนะพี่แล้วก็จะแบบ ละลานสึกๆหน่อยอ่านี่ละลานสึกๆหน่อย บางขุนพรหมครับองค์นี้มีคราบกูบางๆนะ คราบกูบางๆนะครับพี่พี่ อ่านี่ คราบกุบางๆนะ ไปทางแก่ปูนนะองค์เนี้ยพี่เอาเจ็ดร้อยนะพี่รายการที่เก้าบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ อ่ะต่อไปรายการที่สิบครับนี่ หนึ่งเดียวในในในวันนี้นะวัดเกตเจ็ดชั้นนะครับนิยมนะครับพี่ๆนะ เจ็ดชั้นนิยมนะนี่ธรรมชาติดูรอบๆองค์นะธรรมชาติเลยนะครับ อ้าวนี่สวยครับองค์นี้สวยแน่นอน ช้างเผือกออกจากป่าหรือเปล่าครับพี่อ่า ผมได้มาก็ขายอย่างเดียวเนาะเหมามาได้มา อะไรขายอย่างเดียวผมอะ อ้าว นี่ครับ วัดเกตเจ็ดชั้นนิยมเอาแปดร้อยครับรายการที่สิบนะของ อี พี นี้วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับ